อ่าโอเคคนนั้นกำลังพูดคุยอยู่ว่าลูกจ๋าข้างหน้านี้มันคืออะไร ลูกก็บอกว่ามันคืออะไรนะคะ อ่ะ
กลุ่มค่ะ
มันคือชื่อกลุ่มกลุ่มของหนูใช่ไหมคะอ่าอ่าด้านหลังเนี่ยจะไม่เห็นชื่อกลุ่ม ลูกจำได้ใช่ไหมว่าลูกอยู่กลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มอะไรเอ่ย
กลุ่มอัลซันซาระแผ่นดินไหวค่ะ
ค่ะ มีอายะประจำกลุ่มไหมคะ
มีค่ะ
อะไรเอ่ย
ฟะมัยยะมัลมิสกอลซะรอติลคอยรอยยะรอ ดังนั้นผู้ใดกระทำความดีหนักเท่าละอองธุลี เขาจะได้รับผลตอบแทน สุเราะห์อัลซัลซะละอายะที่เจ็ดค่ะ
จ้ากลุ่มกลุ่มถัดไปจำชื่อกลุ่มตัวเองได้ไหมคะ
จำได้ค่ะ
อ่าได้ตอบพร้อมกันเลยลูก
อัลอัลอามปศุสัตว์ค่ะ
อายะประจำกลุ่มค่ะ
อายะประจำกลุ่มค่ะ วาอินตุเตียอักซารอมันฟิลอาร์ดียูริลลูกะอันซาบีลิลลา และถ้าหากเจ้าเชื่อฟังกระทำตามกระแสส่วนมากของผู้คนในโลกแล้ว พวกเขาก็จะทำให้เจ้าหลงหลุดไปจากทางของอัลลอฮ์ สุเราะห์อัลอัลามอายะที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ
มา
อันมุมินูนผู้ศรัทธา อายะประจำกลุ่ม รอบบิฟลาตะจอันนีฟิลเกามิสซอลิมีน โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดอย่าให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนไม่ดีด้วยเถิด สุเราะห์อัลมุมินูน อายะที่เก้าสิบสี่ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์นะคะอันนี้เป็น นักเรียนชั้นฟัรฎูอีนชั้นปีที่สองนะคะหนูรักอัลกุรอานวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปนะคะมาลูมัตกุรอานียะห์นะคะในเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปที่เกี่ยวกับอัลกุรอานต่อยอดจากน้องฟัรฎูอีนชั้นปีที่หนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ อ่าครู ลักษณะก็จะออกเป็นแนวตอบปัญหานั่นแหละนะนะคะแต่ว่าก็เหมือนเป็นการเล่นเกม
อือฮึ อ่ะ
เอารูปแบบมาเฉยๆไม่เล่นเกมไม่ชิงไม่อะไรทั้งนั้นก็จะมีมีคะแนนสะสมคะแนนนะคะมีชื่อกลุ่มกลุ่มอะไรกันบ้างนะกลุ่มแรกทางด้านขวามือชื่อกลุ่มมุมีนูนนะคะและมีอายะประจำกลุ่มกลุ่มที่สองสุเราะสุเราะกลุ่มอัลอันอามปศุสัตว์และกลุ่มนี้คืออัซซันซะละนะคะหรือว่าซินซานแผ่นดินไหวนะนะคะก็
จ้ะ อันอาม อือฮึ อือฮึ
ทั้งสามอ่ะเดี๋ยวรอบแรกรอบแรกเป็นการเทสครูจะให้ตอบพร้อมกันหมดเลยทั้งสามกลุ่มโอเคไหมคะทั้งสามกลุ่มและทุกคนนะ อันนี้เอาพร้อมๆกันก่อนนะคะยังยังไม่ยังไม่มีการแข่งนะ
อ่าอันนี้เป็นการทดสอบ example
อ่าทดสอบก่อน
ลูกลูกหยิบไมค์ขึ้นเลยค่ะ
มีเลขหนึ่งถึงเลขยี่สิบสามอ่ะ ครูให้นักเรียนเลือกอ่ะใครจะเลขไหนดี เริ่มต้นที่เลขไหนพูดมาเลยหนึ่งถึงยี่สิบสามหนูจะเอาเลขไหนก่อนนะคะครูให้เลือกหนึ่งข้อที่เหลือครูเลือกเอง อ่ะเลือกอันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆเร็ว อ่ะไม่ไม่เลือกใช่ไหมงั้นครูเลือกเองนะคะครูให้สิทธิ์นักเรียนแล้วนะโอเคเริ่มต้นที่ซูเราะห์ที่ถูกประทานณนครมะดีนะห์มีกี่ซูเราะห์
ยี่สิบแปดสุเราะห์ค่ะ
อันนี้คำถามแรกคำถามถัดไปครูไม่เรียงหรอกที่ครูเขาให้มาเนี่ย ซูเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานคือซูเราะห์ใด
สุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ค่ะ
ผู้ที่ทำการบันทึกวะฮีคือใคร
เซบุซาบิตค่ะ
ง่วงนอนแล้วยังลูก เอายังเหรอ
อ่าดูยันยันไปนิดนะเดี๋ยวเติมเติมแบตชาร์จแบตนิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะทีนี้เทสรอบถัดไปถ้าครูอ่านคำถามแล้วนักเรียนรีบตอบเลยนะ โอเคไหมคะอ่ะครูเริ่มแล้วนะอัลกุรอานทั้งหมดมีกี่คำ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคำค่ะเก้าคำค่ะ
ขออีกรอบกลุ่มมุมินูนคะอัลกุรอานมีทั้งหมดกี่คำมุมินูนตอบไหมลูก
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคำค่ะ
อ่ะสุเราะห์อันอ่ะกลุ่มอันอามละลูก อ่ะหนูให้คำตอบสิเหมือนกับเขาไหม อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่คำ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคำค่ะ
อ่าแล้วกลุ่มซันซาระล่ะเธอเชื่อเขาไหมมีกี่คำคะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเก้าคำค่ะ
มาชาอัลลอฮ์ขออีกข้อหนึ่งอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านผู้ชมด้านล่างลองดูนะคะว่าเสียงเนี่ยเริ่มจากกลุ่มไหนก่อน นะเพราะว่าครูหูตามัวไปหมดนะฟังไม่รู้เรื่องละให้ด้านล่างช่วยนะคะเอาหนึ่งสองสามฟังครูนะ โอ้ยอันนี้ง่ายเกินไปเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนก่อน อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่สุเราะห์
หนึ่งร้อยสิบสี่สุเราะห์ค่ะ
อีกข้อได้ไหมอ่ะครูอยากได้ความเร็วกว่านี้อ่ะครูแบบว่าวัยรุ่นอะไรอย่างนี้จำนวนการสุญูดในอัลกุรอานมีทั้งหมดเท่าไหร่
สิบห้าสุญูดค่ะ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ให้แบบให้มันให้ได้ใจวัยรุ่นหน่อยสิวัยรุ่นใจร้อนนะ ขออีกข้อนะลูกอัลกุรอานเริ่มประทานลงมาณที่ใด
ทางทางพิราค่ะ
อ่านี่ไฟเริ่มติดแล้วครูนาเมื่อกี้เขาก็ค่อยๆสตาร์ทครูเปลี่ยนหน้าใหม่ละ หน้านี้เหมือนจะยากโอ้สุเราะห์ใดที่ทำให้เกิด รัศมีระหว่างสองวันศุกร์
สุเราะห์อัลกาฟีค่ะ
อ่าเอาละอันนี้ครูชิมลางเดี๋ยวครูจะเข้าเรื่องจริงแล้วนะอ่านักเรียนส่งตัวแทนหนึ่งกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคนเลยจ้าไปด้านหน้าเลย เอาไมค์ไปด้วยลูก
เอาลูกยืนอยู่ตรงบริเวณหน้าหน้ากลุ่มของตัวเองใกล้ๆนะคะเพื่อคุณอาจจะได้รู้ว่าอ่ะอันนี้คือกลุ่มใครมูมินูนลูกขยับไปนิดนึงโอเคไม่ต้องมากก็ได้ลูกอ่าโอเค
ใครไวใครได้คะแนนนะคะ อ่ะ
ตายแล้วว่ะให้ใครดูครูไอชา ข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวข้างล่างช่วยช่วยบอกนะคะว่ากลุ่มไหนตอบได้ก่อนนะ
ควรนะฟังคนนั้นแหละ เดี๋ยวผู้ปกครองใครเข้าข้าง โอเค เป็นคำถามแฟ้มที่หนึ่งนะคะ ภาพมาไหมภาพขึ้นไหมถามเรื่อง เดี๋ยวนะ
ให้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 ทำสมาธิ <laughs> มาชาอัลลอฮ์
พร้อมนะคะ กรรมการด้านล่างพร้อมนะคะ ใครไวใครตอบนะ ใครคือผู้ที่นำอัลกุรอานมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
จิบรีลค่ะ
กลุ่มไหนคะด้านล่างครูฟังด้านล่างนะ
ใครคะ ลูกฉันลูกฉันใช่ป่ะคะ กลุ่มไหนกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ นะกลุ่มนี้ชื่อกลุ่มอะไรเดี๋ยวคุณนาขออนุญาตดูลูกชื่อกลุ่มอะไรคะ
ซาซาลาค่ะ
โอเคซันซาลาด้านล่างขาซันซาลาใช่ไหมคะกลุ่มนี้ใช่ไหม example ไปก่อนถ้าอย่างนั้นอ่าอันนี้อันนี้ถือว่าถือ
อ่าโอเค อาจจะเอาจริงแล้วนะจะเอาจริงแล้วนะ
warm warm warm
เริ่มนะคะ อัลกุรอานเริ่มประทานลงมาณที่ใด
คัมภีร์รอค่ะ
อัลกุรอานถูกประทานลงมาขณะนบีอายุเท่าไหร่
สี่สิบปีค่ะ
อายะแรกถูกประทานลงมาคืออายะใด
อิกรอบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักค่ะ
ผู้ที่ทำการบันทึกวะฮีคือใคร
เซดบุซาบิรค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารอกัลลอฮุฟีกุมนะคะโอ้โหตอบกันได้แบบว่าแคล่วคล่องและว่องไวมากไม่รู้จะควรนานไม่รู้จะให้คะแนนใครถูกเลยใช่ไหมล่ะ
ก็มองแบบอึ้งๆตึงๆนะคะผู้ของด้านล่างนะที่หน้าจอเนี่ยน่าจะมีทั้งคำถามและคำตอบให้นะคะถ้าหากว่าอยากตอบไปกับน้องด้วยก็อ่านแล้วก็ตอบไปกับเขาด้วยฉันก็ตอบได้เออประมาณอย่างนี้เลยนะคะ
อ่า ถัดไปขอตัวแทนคนถัดไปของกลุ่มเลยจ้า
ฮัมดุลิลละห์ลูกสาวเก่งมาก
คำถามแฟ้มที่สองนะคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อัลกุรอาน อ่าให้คนอ่านนี่แหละไม่พร้อมเอาใหม่อัลกุรอานถูกประทานลงมาทั้งหมดกี่ปี
ยี่สิบสามปีค่ะ
ใครคือผู้ที่รวบรวมอัลกุรอานให้เป็นเล่มเดียวกัน
อุสมานบุตรอัฟฟานค่ะ
อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่ยุซ
สามสิบยุซค่ะ
อัลกุรอานหนึ่งยุซมีทั้งหมดกี่หน้า
ยี่สิบหน้าค่ะ
อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่สุเราะห์
หนึ่งร้อยสิบสี่สุเราะห์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟีกุมนะคะเยี่ยมไปเลยคำตอบถูกต้องไหมคะท่านผู้ชมมองตามตามในจอมันขึ้นหน้าจอให้ไหมเอ่ยมาชาอัลลอฮ์ถัดไปค่ะขอตัวแทนขอตัวแทนอีก ไม่เป็นไร อ่ะ
อ่ะพร้อมพร้อม
ตัวแทนพร้อมยังเนี่ย
ห้ามซ้ำห้ามซ้ำเออ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะลูกสาวให้ อ่า เพื่อนข้างหลังกระซิบเออ แอบบอกให้แอบบอกให้
พร้อมไหมลูกพร้อมนะ
ลูกไม่มั่นใจให้ข้างหลังกระซิบเนี่ยคุณนาคุณนากระซิบให้
เริ่มนะคะ สุเราะห์ที่ถูกประทานณนครมักกะฮ์มีกี่สุเราะห์
แปดสิบหกสุเราะห์ค่ะ
สุเราะห์ที่ถูกประทานณนครมะดีนะห์มีกี่สุเราะห์
ยี่สิบแปด
แปดสุเราะห์ค่ะ
อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่อายะห์
หนึ่งร้อยสิบสี่สุเราะห์
อ๋อ ไม่เป็นไรถัดไปนะอัลกุรอานมีทั้งหมดกี่คำ
หกหมื่น
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยสามสิบเก้าคำค่ะ
อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่อักษร
สามแสนสองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดอักษรค่ะ
มาชาอัลลอฮ์เป็นตัวเลขทั้งนั้นเลยอ่ะ นะอันนี้เป็นข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับอัลกุรอานนะคะมาชาอัลลอฮ์ถัดไป อ่ะ ทีนี้ทั้งกลุ่มตอบพร้อมกันเลยนะคะหรือว่าจะใช้ตัวแทนกลุ่มอีก อ่านเร็วครูอ่านเร็วตอบเร็วนะคะโอเคไหม โอเคนะพร้อมนะคะเริ่มจำนวนการสุญูดในอัลกุรอานมีทั้งหมดเท่าไหร่
สิบห้าสุญูดค่ะ
สุเราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอัลกุรอานคือสุเราะห์ใด
ฟาติฮะห์ค่ะ
สุเราะห์ที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานคือสุเราะห์ใด
บะเกาะเราะห์ค่ะ
สุเราะห์ที่สั้นที่สุดในอัลกุรอานคือสุเราะห์ใด
สุเราะห์อัลกอซัรค่ะ
สุเราะห์ที่ถูกประทานในนครมักกะฮ์มีกี่สุเราะห์
ยี่สิบแปดสุเราะห์ค่ะ
อ่ะ <laughs> เท่าไหร่นะนนครมักกะฮ์ลูกเท่าไหร่นะคะ
แปดสิบหกสุเราะห์ค่ะ
อ่าแปดสิบหกสุเราะห์นะคะมาชาอัลลอฮ์ อ่ะคำถามแฟ้มที่ห้า โอ้โหยากนะเนี่ย พร้อมไหมคะ นักเรียนตอบพร้อมกันเสียงดังฟังชัดเลยนะลูกอันนี้ อายะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอัลกุรอานคืออายะใด
อายะกุรซีค่ะ
ซอฮาบะห์ที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานคือใคร
เซดบุซาบิสค่ะ
ผู้หญิงเพียงคนเดียวที่ถูกกล่าวชื่ออย่างชัดเจนในอัลกุรอานคือใคร
พระนางมัรยัมค่ะ
ใครคือภรรยาของฟิรอูนที่เป็นผู้ศรัทธา
อาซียะห์บุตรสาวซาฮีค่ะ
อัลกุรอานอายะสุดท้ายที่ถูกประทานลงมาคืออายะใด
วัตตะกูยามันตุรจาอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารอกัลลอฮุฟีกุมเป็นไงสุดยอดไหมอะคะอึ้งกันไปเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้ มารุนแรงกว่าเดิมเข้าไปอีก อ่ะ รอบนี้สิบคำถามเลยนะ เอากลุ่มที่เสียงดังอ่ะครูหูไม่ค่อยดีตาก็ไม่ดีหูไม่ดีไปพร้อมเหมือนกันหมดเลยขอเสียงดังเลยนะลูกเสียงดังนะนะพร้อมๆกันนะคะ ซูเราะห์ใดที่ใช้ในการขับไล่ชัยฏอน
สุเราะห์อัลบะเกาะรอค่ะ
เก่งมากอายะใดที่จะปกป้องจากความปั่นป่วนของดัจญาล
สิบอายะของสุเราะห์อัลกาฟีค่ะ
อายะใดที่เป็นที่เพียงพอสำหรับผู้อ่านมันในทุกๆคืน
สองอายะของสุเราะห์อัลบะเกาะรอค่ะ
อายะใดที่จะปกป้องจากบรรดาชัยฏอน
อายะกุรซีค่ะ
ซูเราะห์ใดที่ทำให้เกิดรัศมีระหว่างสองวันศุกร์
สุเราะห์อัลกาฟีค่ะ
ซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าเป็นซูเราะห์แห่งความโปรดปราน
สุเราะห์อันนะฮลูค่ะ
ซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าซูเราะห์แห่งจรรยามารยาท
สุเราะห์อัลฮุจุเราะห์ค่ะ
ซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าซูเราะห์แห่งการต่อสู้
สุเราะห์มุฮัมมัดค่ะ
ซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าซูเราะห์แห่งการเปิดโปง
สุเราะห์อัตเตาบะห์ค่ะ
และข้อสุดท้ายซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าซูเราะห์ของผู้ศรัทธา
สุเราะห์กอฟิรค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารอกัลลอฮุฟีกุมสุดยอดไปเลยนะคะยังไม่จบยังไม่จบ วันนาให้คะแนนไม่ทันนะไม่ให้เฮ้ยมาละคะแนน แฟ้มที่สองรอบสิบคำถามนะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะลูกซูเราะห์ใดที่ได้รับนามชื่อว่าซูเราะห์ของสุไลมาน
สุเราะห์อันนะฮลูค่ะ
คำใดที่อยู่กึ่งกลางของอัลกุรอาน
วัลยะตะลักตอฟค่ะ
ต้นไม้ที่ถูกสาปแช่งในอัลกุรอานคือต้นไม้ใด
ต้นซักกุมค่ะ
จำนวนบรรดานบีที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานมีจำนวนเท่าไหร่
ยี่สิบห้าท่านค่ะ
นบีท่านใดที่ถูกกล่าวมากที่สุดในอัลกุรอาน
นบีมูซาหนึ่งร้อยสามสิบหกครั้งค่ะ
ในอัลกุรอานกล่าวถึงนามชื่อของนบีของเราทั้งหมดกี่ครั้ง
ห้าครั้งค่ะ มุฮัมมัดสี่ครั้งค่ะ หนึ่งครั้งค่ะ
ซอฮาบะห์ท่านใดที่ท่านนบีชื่นชอบในการรับฟังอัลกุรอานจากเขา
อับดุลลอฮ์บุตรมัสอูดค่ะ
ซอฮาบะห์ท่านใดที่มีชื่อเสียงในการอ่านอัลกุรอานอย่างไพเราะ
อบูมูซาอัลอัชอารีค่ะ
ผู้ที่ทำการบันทึกวะฮีคือใคร
สุซาลิค่ะ
อัลกุรอานถูกประทานลงมาทั้งหมดกี่ปี
ยี่สิบสามปีค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารอกัลลอฮุฟีกุม อ่ะแฟ้มที่สาม รอบสิบคำถาม หมดแรงยังลูก
ยังค่ะ
อ่ะมาชาอัลลอฮ์ เริ่มนะคะซอฮาบะห์ท่านใดที่อัลลอฮ์ทรงใช้ให้ท่านนบีทำการอ่านสุเราะห์อัลบายีนะห์ให้กับเขา
อุบัยบุตร ค่ะ
นามชื่อของมาลาอิกะห์ท่านใดถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอาน
ญิบรีล มีกาอีลมาลิฮารุตฮารุตฮารุตค่ะ
มาชาอัลลอฮ์อายะที่ซ้ำกันมากที่สุดในอัลกุรอานคืออายะใด
ฟะบิอัยยีอาลาอิร็อบบิกุมาตุกัซซิบานค่ะ
มาชาอัลลอฮ์สุเราะห์ที่ไม่ได้ถูกเริ่มด้วยกับบิสมิลลาห์คือสุเราะห์ใด
สุเราะห์อัตเตาบะห์ค่ะ
ใครคือผู้ที่ทำการโต้เถียงกับท่านนบีอิบรอฮีมเรื่องพระเจ้า
นัมรูดบุตรกันอานค่ะ
สุเราะห์ใดที่จะทำให้รอดพ้นจากการลงโทษในหลุมฝังศพ
สุเราะห์อัลมุลค์ค่ะ
อายะใดที่จะปกป้องจากความปั่นป่วนของดัจญาล
สิบอายะแรกของสุเราะห์อัลกาฟีค่ะ
อายะใดที่เพียงพอสำหรับผู้ที่อ่านมันในทุกๆคืน
สองอายะท้ายของสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ค่ะ
อัลกุรอานมีทั้งหมดกี่สุเราะห์
หนึ่งร้อยสิบสี่สุเราะห์ค่ะ
สุเราะห์ที่ถูกประทานณนครมักกะฮ์มีกี่สุเราะห์
แปดสิบหกสุเราะห์ค่ะ
มาชาอัลลอฮ์บารักัลลอฮุฟีกุมนะคะอันนี้เป็นมะลูมัตกุรอานียะห์นะคะเป็นข้อมูลทั่วไปที่เกี่ยวกับอัลกุรอานจะเห็นได้ว่านะคำถามที่ที่ครูนำมาถามเนี่ยจริงๆแล้วครูเขามีคำถามอยู่ทั้งหมดประมาณห้าสิบสามคำถามแล้วแล้วเขาก็ให้ครูมาแต่ว่าครูก็จับมาตัดสลับไม่เรียงกันนะคะก็ถือว่าคำแล้วน้องเขาในความรู้ตรงนี้เขาจำได้จริงแล้วก็แล้วก็ยืนยันว่าเออเขาเขาไม่ได้ท่องเป็นข้อๆคือมาจากความจำจริงๆนะคะแล้วก็ในกลุ่มที่นักเรียนเขาเป็นชื่อกลุ่มของพวกเขาเนี่ยมันมาจากไหนที่ไหนอย่างไรมันก็คือกลุ่มอัลกุรอานในห้องเรียนอัลกุรอานนั่นเองใช่ไหมคะเดี๋ยวให้นักเรียนเขาแนะนำตัวอีกครั้งในชื่อกลุ่มของเขาพร้อมอายะประจำกลุ่มค่ะเริ่มที่กลุ่มทางขวามือสุดท้ายของครูเลยเริ่มเลยค่ะ
อัลมุมินูนผู้ศรัทธาอายะประจำกลุ่ม รอบบิฟะลาตัจอันนีฟิลกามิสซอลิมีนโออัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงโปรดอย่าให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มคนไม่ดีด้วยเถิด สุเราะห์อัลมุมินูนอายะที่เก้าสิบหกค่ะ
นะคะนี่เป็นกลุ่มสุเราะห์มุมินูนนะคะนี่คือกลุ่มจริงๆที่กลุ่มกลุ่มนักเรียนที่เขาใช้ในห้องเรียนอัลกุรอานนะคะจะแบ่งเป็นกลุ่มอย่างนี้แล้วก็มีอายะประจำกลุ่มนะถัดไปกลุ่มถัดไปลูกกลุ่มตรงกลางชื่อกลุ่มสุเราะห์อะไรพร้อมอายะประจำกลุ่มค่ะ
กลุ่มอัลอาลามปศุสัตว์ค่ะอายะประจำกลุ่มประจำกลุ่ม วาอินตุติยะอักซารอมันฟิลอาร์ดิยูดิลูกาอันซาบีลิลลา และหากเจ้าเชื่อฟังกระทำตามกระแสส่วนมากของผู้คนในโลกแล้วพวกเขาก็จะทำให้เจ้าหลงหลุดไปจากทางของอัลลอฮ์ สุเราะห์อัลอันอามอายะที่หนึ่งร้อยสิบหกค่ะ
อ่าและกลุ่มสุดท้ายชื่อกลุ่มพร้อมอายะประจำกลุ่มเลยค่ะ
กลุ่มอัลซัลซะละแผ่นดินไหว อายะประจำกลุ่มฟะมัยยะมัลมิสกอละซัรรตินคอยรอยยะรอ ดังนั้นผู้ใดกระทำ ความดีหนักเท่าละอองธุลี เขาจะได้รับผลตอบแทน สุเราะห์อัลซัลซะละห์อายะห์ที่เจ็ดค่ะ
มาชาอัลลอฮ์นะคะนี่ก็เป็นการที่นำมาจากห้องเรียนของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียนอัลกุรอานห้องเรียนรวมหรือว่าเป็นข้อมูลวิชาการที่เรียนอยู่ในห้องเรียนของตนเองนะคะขอบคุณนักร้องนักร้องน้องๆหมายรวมกันเป็นนักร้องเฉย
น้องๆนะคะก็ทำแล้วนะนี่เป็นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่น้องเขาสังกัดอยู่จริงๆเนาะใน
ใช่ค่ะ
ใน โรงเรียนของเราจะมีทั้งหมดยี่สิบสี่กลุ่มด้วยกันนะคะโดย
และแอบแอบกระซิบครูฮามิดาเขาประหยัดเขาไปแกะเอาของจริง
อ่า
คืออายะประจำกลุ่มมันจะมีติดอยู่ที่ห้องเรียนกุรอานใช่ป่ะครูประจำชั้นชั้นสองเขาก็อ่ะในเมื่อฉันแสดงชุดนี้ฉันก็ไม่ลงทุนอะไรฉันก็ไปแงะที่ห้องเรียนกุรอานนั่นแหละมาติดกันตรงนี้เลยนะอ่ะนี่แหละมันก็คือสิ่งที่ใช้จริงนะและเป็นประโยชน์จริงนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟัรดูอินชั้นปีที่สองนะคะที่พวกเขามีความสามารถในการที่จะมีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอัลกุรอานในอีกหลายๆแง่มุมในหลายๆเรื่องราวนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณนักเรียนชั้นฟัรดูอินชั้นปีที่สองค่ะขอบคุณมากค่ะโอเค
อ่า อืม อืม อ่า อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ จ้าทุกคนกล่าวสลามจ้าลูก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ค่ะ มี จากน้ำชานะคะมีมีคนลืมอะไรเนี่ยกระเป๋าเป็นกระเป๋าสตางค์แขวนคอได้คล้องคอได้นะคะแล้วก็ กระเป๋า อะไรสักหนึ่งอย่างเนี่ยเป็นถุงถุงผ้านะคะลืมอยู่ที่ที่โซนน้ำชานะคะก็ มาติดต่อรับได้ที่ด้านข้างเวทีนะคะค่ะต่อไปเป็นกิจกรรมชุดสุดท้ายของนักเรียนฟัรดูอินชั้นปีที่สองนะคะเดี๋ยวขอ ขอฝ่ายเวทีเคลียร์เวทีสักครู่นะคะแล้วก็
อือฮึ
ในชุดถัดไปเขาก็จะขึ้นมา
จ้ะ
แสดง
ในชุดที่จบไปนะก็คือหนูรักอัลกุรอาน อี พี สองนะคะเป็นการนำเสนอโอ้โหอัลกุรอานฟังแล้วโอ้โหความรู้เพียวๆเลยนะคะเมื่อครูพอที่จะจำอะไรได้บ้างนะ <laughs>